อันนี้ก็เป็นรถของพ่อคูณนะครับพ่อคูณ หลวงตาไม่ได้ขับนะพวงมาลัยขวานะครับ
พวงมาลัยขวา
พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้ายไม่ได้หลวงตาขับแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคนทางบ้านเป็นรถของทางฝั่งสปป.ลาวพวงมาลัยอยู่ซ้ายมือ่นะครับ
ใช นะครับ
หลวงตานั่งด้านขวา
คนละฝั่ง
เดี๋ยวจะเป็นดราม่ากันอีกนะ
ใช่ใช่
ก็สวัสดีอีกครั้งทุกท่านพอดีเมื่อกี้สัญญาณมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ สัญญาณมีปัญหาเลยอัปเดตใหม่ต้องขออภัยผมลืมอัปเดตสัญญาณไง
นะครับ โอเค
อัปเดตแล้วเมื่อกี้ สัญญาณเปลี่ยนเป็นสัญญาณของทาง
ฝั่งสปป.
ใช่ถ้างั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ลาว อีกทีนะครับอีกทีนะ
ใช
เดี๋
่
ยว อันใหม่เหรออันนี้อันเก่า
อันเก่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้
เข้าไปดู เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่
ใช่นะครับ
เอามาแล้วครับสัญญาณมาแล้ว
ไฮไลท์ ผมก็ตรวจสัญญาณอยู่ ทีนี้องค์หลวงตาเราก็ได้ข้ามด่าน พรมแดนหนองคายได้รับการ ดูแล
ครับ
ข้ามด่านจากฝั่งไทยเราอย่างดีเยี่ยมแล้วก็รวดเร็ว นะครับถือว่า ดี นะครับแล้วก็พี่อย่าขำ
ครับผม พี่เป็นคนยังไงวะ
อะไร
พี่
นะครับไม่ซึ่ง
ผมไม่ดีผมหยุดขำไม่ได้นะ
คือทางเจ้าหน้าที่เขาใส่ใจไง
ใส่ใจ
ใส่ใจใช่แล้วก็
ดูแลทุกรายละเอียด
ทุกรายละเอียดใช่ครับผม
โอเคทุกรายละเอียด แล้วก็พอตอนนี้ก็มาถึงด่านลาวแล้ว
ก็ ด่านลาว
จริงๆก็ไม่ไกลกันเนาะด่านไทยกับด่านลาวเนาะนิดเดียว
ด่าน ข้ามแม่น้ำโขงมาครับ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วก็ ตอนนี้พอดีเราตอนแรกเราก็จะมาเปิดรอแหละแต่สัญญาณไม่ดีก็เลยเราเปิดใหม่
ขอรีใหม่รีสัญญาณใหม่
ใช่ก็ตอนนี้ก็ได้นะครับโฟกัสหลวงตาด้วยนะครับ ก็
พวงมาลัยซ้ายไม่ได้หลวงตาขับแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคนทางบ้าน
นี่ ภาพก็น่าจะดีเนาะวันนี้เราให้อาจารย์เจฟเป็นคนถือเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้คือมือหนึ่งทางฝั่งสปป.ลาว
ใช่นะครับ
นะครั้งที่แล้วก็คือถ่ายหนังแอคชั่นไปแล้ว
ใช่ใช่ครับ
รอบนี้อาจจะมีโซนแอคชั่นอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ถือว่าเป็นดาวเลย
ใช่ครับ
ครั้งที่แล้วอาจารย์เจฟแจ้งเกิดเต็มตัวนะ ดาวซินโดรมดาวซินโดรมกินฝุ่นไปหลายกระบี่อยู่
ใช่ใช่ ใช่ แล้ว
นี่เขาบอกว่าสัญญาณชัดเจนครับแอดมินจากพิษณุโลกครับโอเค
โอ้สาธุสาธุครับผม
สาธุครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์พี่ซันมานี่
ครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอพี่ซันโอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงโอ้ย แม่มอสวัสดีครับสวัสดีครับแม่มอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เนี่ยเราไม่เจอกันข้ามปีเลยนะนานมากเลยอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วเราไม่เจอกันเลยเพิ่งมาเจอกันปีเนี้ย
ก็
ห่างไป7 ตั้งปีหนึ่ง
จริง จริงๆอย่างนี้นะพี่เอฟ
ครับผม
ทางเจ้าหน้าที่ของสปป.ลาวเนี่ยไปรับถึงด่านไทย
ให้เกียรตินะ
ใช่แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ไทยก็ออกมากราบหลวงตากันหลายท่าน
ขับไปรับถึงด่าน เพราะว่าทางฝั่งไทยนี่ถือว่ารู้จักหลวงตาเป็นอย่างดี
ใช่ รู้จักหลวงตาถามหาพระปีนเสา
โอ้
ถามหาอาจารย์เบียร์ใช
อาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ด้วย
่ นะครับรอบนี้นะครับ
แม่สวัสดีคร
สวัสดีครับแม่สัวัสดีครับ
บ อ๋อสวัสด
อาจารย์เจี๊ยบมาฝั่งนี้ด้วยได้นะอาจารย์เจี๊ยบ
ีสวัสดี สวัสดีโอ้ไม่เจอกันข้ามปีเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ
โอ้ย ก็นี่ก็คือนี่แหละเจ้าภาพคณะเจ้าภาพ
เจ้าภาพใช่คณะเจ้าภาพเหมือนเดิม
เหมือนเดิม นำโดยพี่ซันแม่ชีวันเพ็ญ
ครับ
ตุ๊กตา น้องกีตาร์นะครับแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งก็คือพ่อคูณแม่พร
นะครับ อ้าวอนุโมทนาคุณสายไพฑูรย์ขอถวายปัจจัยหลวงตาออนไลน์ครับสาธ
โอ้สาธุุสาธุครับ
คืองานนี้งานใหญ่ระดับประเทศของเรา
ครั้งนี้ถือว่าเป็นพิเศษผมว่าพิเศษเลยเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษเรียกอาจารย์เจี๊ยบมาฝั่งนี้ครับ
เพราะว่าครั้งนี้ ได้ข่าวว่ามีระดับผู้นำประเทศด้วยที่เข้าร่วมงานสมโภชพระเจ้าองค์ตื้อในครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
นะครับซึ่ง รวมถึงพี่คนที่ให้เกียรติเราแล้วก็เคารพหลวงตามากจนให้นั่งโรลส์รอยซ์ครั้งนี้แล้วก็
ครับ นิมนต์ไปบ้าน
นิมนต์ไปบ้านคราวนี้แหละเราจะเห็นคลังอาวุธเขาแล้ว
โอ้โหเห็น โอ้โหโลสลอยมีเป็น10มั้ง
โอ้คลังอาวุธเรียกว่าคลังนะพี่นะ
มีทุกสีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ได้ยินว่ามาว่าอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าเขาบอกหลวงตาว่าที่บ้านนี่มีเป็นโกดังรถเลยคือเป็นเกือบ100 คันนะ
ใช่เป็น100 คันครับมีแต่รถ
เยอะเป็น100 คัน
หรูๆรถสปอร์ตรถ
รถหรูนะครับ
เยอะแยะทุกยี่ห้อของโลกอ่ะ
ถูก
ต้องรวมอยู่ตรงนี้
โดยเฉพาะโรลส์รอยเนี่ยได้ข่าวว่าถ้าออกรุ่นใหม่มาพี่คนนี้จะได้รับสิทธิพิเศษก่อน
ใช่
รวมถึงคันล่าสุดก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะของโรลส์รอย
ใช่ ใช่ใช่ คือถ้าพูดถึงเรื่องโรลส์รอยเนี่ยก็เป็นรถที่ custom มือ
อธิบายหน่อยพี่ในฐานะที่เคยทำรถมาก่อนมันพิเศษยังไง
เป็นรถ หนึ่งเป็นรถที่แพงที่สุดในโลก
แพงที่สุดในโลกเลยนะ
ราคาสูงถึง4 ล้านเหรียญก็มี4 ล้านกว่าเหรียญก็มี
บางคนก็เถียงว่า
400 ล้านบาทพูดผิด 400 ล้านบาท
ไม่ถึง 70 เหรียญหรอกแต่ไม่รู้เจ้าภาพเขาบอกมางั้นว่า2 ล้านดอลลาร์นะ
400 ล้านบาท ใช่ครับ
เราก็เลยตีว่าประมาณ70ล้าน
ก็ ทำไมมันถึงแพงก็คือหนึ่ง
ทำไมพี่
รถโรลส์รอยคันหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้วัวกระทิงเนี่ยไม่ต่ำกว่า8 ตัวต่อคัน
เอาไว้ลากเหรอ
เอาไว้ใช้หนัง
อ๋อ <laughs> ขอโทษไม่รู้จริงๆแสดงว่าหนังในรถโรลส์รอยนี่มาจาก
ครับ แล้ว เป็นหนังวัวกระทิง
หนังวัวแท้
แล้วก็เป็นวัวกระทิงที่เลี้ยงพันธุ์เฉพาะของเขาขุนอย่างดี
อ๋อเหมือน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ผมเริ่มสับสนแล้วนะ
ครับครับอันน
แต่นี่เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง
ี้คือจริงๆอันนี้จริงๆ แล้วก็สีมีให้เลือกกว่า 40,000 กว่าเฉดสีในการเลือก
เคยดูในคลิปอยู่ว่าสามารถ
ใช่
custom สามารถเลือกได้เลย
แล้วก็ทำมือด้วยสีนี่ไม่ได้ใช้เครื่องจักรในการทำแม้แต่ตัวเดียวหมายถึงการประกอบ
อ๋อ
ลงสีลงอะไรก็มือหมดทุกอย่างผลิตมือหมด
เป็นงาน handmade จริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะเป็น custom made custom made
ราคามันแพงแล้วก็
แพงที่สุดในโลก
เป็นรถที่ราคาอยู่ในที่แพงที่สุดในโลกอยู่ แล้วก็เป็น สีเนี่ยถ้าใครเลือกทำเลือกสมมุติว่าเราไปซื้อเนี่ยเราเลือกได้สีนั้นจะเป็นสีของเราถ้าใครจะมาใช้สีเดียวกันกับเราต้องมาขออนุญาตเราเท่านั้น สีที่เราเลือกสีรถเรา
อ๋อเป็นความพิเศษเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าลูกค้าทุกคนนี่คือเป็นคนพิเศษนะครับ
ถูกต้องอันนี้คือโรลส์รอยส่วน แพงไปกว่านั้นเราก็ เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันก็บอกว่าเป็นรถที่ราคาแพงนั่นแหละ
สำหรับรถที่สามารถนั่งแบบผู้บริหารแบบนั่งแบบเนียบๆมันไม่ใช่รถแข่งรถซิ่งนะโรลส์รอยใช่ไหม
ก็ ไม่
มันจะคนละประเภทกัน
เป็นรถซีดานสี่ประตูถ้าสี่ประตูซีดานนะ
เป็นรถคนละประเภทกัน โอเคครับ
ใช่เนี่ยอาจารย์ถ่ายตรงนั้นก็ได้ครับผม อ๋อถ่ายเรียบร้อยแล้ว โอเค
ก็นี่มาถึงกิจนิมนต์เรามากันที่สปป.ลาวเนี่ย3 วันคือ3 4 5
3 4 5 3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืนวันนี้เป็นวันแรก
ใช่ครับ
ก็ เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางไปที่เวียงจันทร์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปพักที่บ้านแม่ชีคำฤทธิ์คือบ้านพ่อคุณแม่พร
ใช่ครับ
เหมือนเดิมคืนแรกเราอยู่ที่นี่ก่อน
คืนแรกใช่ครับ
นะครับ อาจจะมีสนทนาธรรมตามการ1 ทุ่ม 2 ทุ่มก็ติดตามกันได้ปกติ
ใช่ ใช่แล้วก็ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยงานใหญ่อยากให้ติดตามกันพรุ่งนี้ด้วย
นะ นี่พรุ่งนี้ ถึงขั้นต้องหิ้วสูตรมาจากฝั่งไทยนะพวกเรานะ
ใช่ว่าผมต้องหิ้วสูตรเข้ามาใช่
หิ้วสูตรมา เนื่องจากว่าพอฟังเนื้องานแล้วเนี่ยเป็นงานระดับประเทศนะครับไม่ได้งานระดับหมู่บ้านนะงานระดับประเทศเลยนะรอบนี้
งานระดับประเทศใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าเขาให้เกียรติไปนิมนต์ที่วัดหลัก29เดี๋ยวเราเท้าความกันนิดนึงก็คือมี
ใช่ ใช่ครับ
คู่หนึ่งมานิมนต์ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครตอนแรกแล้วก็หลวงตาก็บอกไปว่าเอ้ยค่าตัวแพงนะเขาบอกเขาสู้
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เขาก็เลยขอนิมนต์หลวงตาไปงานนี้แหละวันที่4นะงานสมโภชพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ
อ่า ใช่ครับผม
ซึ่งงานครั้งนี้ก็จะมีเนี่ยพิธีสวดพระปริตรอย่างที่พี่น็อตบอก
ครับ
นะแล้วก็มีร่วมสนทนาธรรมด้วยตลอดงานซึ่งในงานเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้
ครับ
รายละเอียดมีประมาณนี้ยังไงพรุ่งนี้ติดตามกัน นะ
ใช่ครับ
ส่วนวันที่5เราก็เดินทาง กลับแหละปกติ
ใช่ครับแล้วก็จะไปต่อกันที่หลังจากกลับนะ
หลังจากกลับ
ไปเจอกันที่กาฬสินธุ์อีก
กาฬสินธุ์อีกรอบนึง
อ่าเจอกันที่กาฬสินธุ์อีกจากนั้นก็เสร็จกาฬสินธุ์ก็โน่นแหละ
นะฮะ
กรุงเทพมหานครอีกรอบหนึ่ง
เรายังไม่กลับอุบลราชธานีใช่ไหม
อุบลอาจจะกลับหลังจากกาฬสินธุ์นะครับ
อาจจะนะพี่นะ
แต่ว่าอันนี้คือแจ้งเฉพาะงานกิจนิมนต์ก่อน
อ๋อกิจนิมนต์
ใช่
จากกาฬสินธุ์เราก็จะไปที่กรุงเทพ
วันที่10ไหมพี่
ก็คือสัมภาษณ์ท็อปนิวส์
ท็อปนิวส์ใช่
ซึ่งเป็นงานสนทนาธรรมระหว่างท่านหลวงตากับอาจารย์เบียร์
เบื้องต้นได้ยินมาอย่างนั้นใช่
เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะเบื้องต้นนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าหัวข้ออะไร
ครับ ก็คงจะเป็นในลักษณะของการไปให้ความรู้เรื่องศาสนาแหละ
สนทนาธรรมกัน
เพราะว่าฝั่งทางรายการเองเขาก็ไม่ได้มีหัวข้อเขาก็บอกทางฝั่งเราทางหลวงตาว่าอยากจะสนทนาหรือเทศเรื่องอะไรก็ได้เลย
ได้เลยนะโอเพนให้หลวงตาเลย
ซึ่ง ผมก็มองว่าตรงนี้ดีนะสำหรับผมนะ ผมมองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นว่าบางทีพระเจ้าพระสงฆ์ที่ไปออกสื่อเนี่ย ก็ ยังไม่ได้เห็นในเชิงของความเป็น หมายถึงสื่อที่เป็นช่องนะ
ครับผม
ก็ส่วนมากไปก็จะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกันมากกว่าซะมากกว่านี่ว่า
เป็นการไปดีเบตเพื่อหาข้
ดีเบตกันมากกว่าใช่
อถกเถียงกันในประเด็นต่างๆ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งไม่เป็นการให้ความรู้ในเชิงของศาสนาซะทีเดียว
ใช่ครับ
ซะทีเดียวนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็มีอยู่
ก็มันก็มีอยู่ในนั้นแหละแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ
มันก็มีอยู่ ความเห็น
การดีเบต
ความเห็น
ความเห็นมากกว่าแต่นี่
ความเห็นมากกว่า
องค์หลวงตาไปก็น่าจะเป็นเรื่องของศาสนาเหมือนเดิม
เป็นความรู้และ
ใช่แต่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องการไปถกไปเถียงกันตรงนั้นมันไม่ทำให้เกิดประโยชน์หรอก
เป็นความรู้ ใช
แต่เป็นเรื่องของการไปพูดเรื่องศาสนาเรานี่แหละ
่ ผมว่าอาจจะช่วยให้ชาวพุทธเกิดความเข้าใจมากขึ้น ในการปฏิบัตินะ
ใช่ ใช่เพราะว่าล่าสุดนี้ก็มีออกข่าวพระระดับ47พรรษานะ
ในการได้ความรู้ ต้องสึกนะ
ก็ท่านก็อย่างที่เราเห็นอยู่ในคลิปแหละก็ไม่อยากพูดมากก็คือมันมีญาติโยมเขาไปทำบุญท่านก็จับสังฆทานโปรยนะท่านโปรยสังฆทานใส่ญาติโยมที่มานั่งอยู่
ครับ
ก็จนกระทั่งเป็นเรื่องก็ถึงคณะ เจ้าคณะอะไรต่างๆก็โอ้โห
ต้องมาคุยอ่ะ
มาปลอบใจก่อนนะ มาโหผมเห็นเราพูดดีมากเลยเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะ
คือนุ่มนวล
ใช่นุ่มนวลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสิ่งที่พวกผม
นุ่มนวล นุ่มนวลนุ่มนวล
เห็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
แต่การจัดการก็ส่วนหนึ่งถูกไหมพี่
ผู้ใหญ่ใช่ แต่ท่านก็พูดอยู่พูดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ท่านไม่ได้ไปด่าไปอะไรเลยนะเท่าที่เห็นเฉพาะเห็นในข่าวนะ
ใช่ใช่ เห็นในคลิปนะ
ท่านไม่ได้ไปด่าหรือไปต่อว่าแต่ท่านก็แค่บอกว่า บวชมา47 พรรษา
47พรรษาแล้ว
ไม่ได้อะไรเลยเหรอโอ้โหคำนี้ก็แรงนะ
ถึงขั้นร้องไห้
ใช
นะถึงขั้นน้ำตาตก
่ครับ ใช่อะ
บางทีมันขาดสติไง
ใช่ ก็เราก็ได้เห็นหลายอย่างนะครับเราได้เห็นหลายอย่าง
ผมถือว่าการไปวันที่10เป็นอาจจะเป็นการที่ ท่านหลวงตาก็ได้ แสดงออกถึงความเข้าใจทางด้านศาสนาเผื่อว่านะเผื่อว่า
ใช่
คนที่เข้าใจจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับ ก็นั่นแหละพอ10แล้วก็เราก็กลับวัดนั่นแหละคงไม่มีอะไรเฮ้ยมีดิมีดิ
ไม่ได้กลับไปขอนแก่นไง
มีดิโอ้ขอนแก่นอีกใช่
ขอนแก่นเนี่ยน่าจะประมาณ11 12ไหม
ตอนนี้อยู่เหมือนทัวร์สายยันสัญญานะตอนนี้
10 11 12 ประมาณ 12นะครับ
ไม่ได้ แทบจะไม่ได้อยู่วัดเลย
ประมาณ12พี่ซิมมีอีกไหม
ได้
โอเค
ผมขอเลย
แต่ว่าเอาแบบเดิมนะครับพี่แรงมาก
ดีมากเลย
ใช่มาคือมารอบนี้ได้รับคำชมเลยสัญญาณ เนี่ยเราจะให้
ได้ หายป่วยแล้วนะ
ใช่ใช่ พี่สิงห์เจอกันอยู่โน่น
โอเค โอเค
เดี๋ยวเจอกันอยู่โน่นนะครับ
โอเค
ก็ประมาณ
เจอกันแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
วันที่ 12นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังจากกลับมาจาก
โอ้ bye bye นะใจแหววเลย
สปป.ลาวแล้ว
ใจหวิวเลย
เดี๋ยวได้รายละเอียดกิจนิมนต์ต่างๆนะครับจาก
เราจะมาแจ้ง
ใช่เดี๋ยวทนายอัศวินเขาจะรวบรวมให้เราแล้วก็เราค่อยเอามาลงก่อน
ให้ละเอียด อีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าจะต้องจัดให้มันรู้ว่าจะไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้อย่างชัดเจนก่อน
คือตอนนี้เป็นคร่าวๆเฉยๆนะครับคร่าวๆโอเครถตู้รอเราไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะลงให้ รอพวกผมใช่ไหมครับ แล้วอีกหนึ่งคันโอเคก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เรียกผมใช่เพราะว่าตอนนี้
อ๋อยังโอเค บอกผมได้เลยครับ
องค์หลวงตาไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวยังไงก็ไปถึงตรงโน้นแล้ว ยังไงก็น่าจะมี วันนี้ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมยังไม่มีกิจกรรม
อะไรบ้างนะครับอะไรบ้าง
แต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเราถ้าไม่มีกิจกรรมในส่วนของครูบาอาจารย์เราอาจจะพาไปดูสถานที่
เออ
ที่สำคัญ
เออ
ครั้งที่แล้วเนี่ย
ยังไม่เต็มอิ่มนะ
ยังไม่ได้พาไปอย่างเช่น
ยังไม่เต็มอิ่ม
หลักชัยใช่ไหม
หลักชัยหลักชัยประตู
เอ้ย
ชัย
ประตูชัยใช่ไหม รู้ไหมภาษาลาวพูดว่าไง
ว่าไงครับ
ประตูไส้
ประตูไซประตูไส้
ประตูไส้ประตูไส้ครับ
อันนั้นเป็นของประเทศอะไรฝรั่งเศสไหม
ฝรั่งเศสมาทำครับผม
ฝรั่งเศสเพราะว่าเคยเป็นเมืองขึ้น
ใช่ใช่ ใช่
เป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศส
แล้วก็อย่างที่พูดเรื่องโรลส์รอยไปรอบแรกกลับมาก่อน
เฮ้ยเอาขออีกที
จะได้เห็นแน่นอน คาดว่านะ
ครั้ง คาดว่าพอไปบ้านเขาจะอนุญาตให้เราถ่ายคลังอาวุธเขา
ใช่เพราะว่าเขานิมนต์องค์หลวงตาไปที่บ้านเลยแหละรอบนี้เนาะ
ถ้าจำไม่ผิดท่านชื่อคุณโต้งเนาะคุณโต้งชื่อไทยมากเลยนะเป็นคุณโต้งนะ
ใช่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 ครับผม
ก็ถือว่า มีความศรัทธาองค์หลวงตาสินทรัพย์แหละ
ใช่
ครั้งที่แล้วเขาถึงขับรถโรลส์รอยมารับแล้วก็มาส่งที่ด่านก่อน ซึ่งสร้างความตื่นเต้นให้กับพวกเราเหมือนกันพี่ศรีครับ
ใช่ใช่ครับ พี่ศรีนี่ไงพี่ชูษีก็
นี่เอาพี่ศรีหน่อยพี่ศรีหน่อยพี่ศรีหน่อย
มาพี่ชูษี
ผมมันจะไปต่างประเทศครับผมดีใจมากเลย ไปต่างประเทศครับผม
ข้ามปีเลยนะพี่
โอ้ยแบบ ไม่ธรรมดาครับ
เขาดีใจกว่า
โอ้ดีผม
เป็นยังไงพี่เมื่อกี้นี่ผ่านฉลุยนะผ่านด่านนะบริการดีนะ
ก็ดีใจ โอ้โห บริการดีมากเพราะว่าบารมีแล้วก็
<laughs>
หลวงตาด้วย
ใส่ใจทุกรายละเอียด
ทีแรกไม่รู้ว่าหลวงตาอยู่ตรงไห่นเราไม่รู้แม่ชีเจิ้น
ใช ใช่
อะไร เขาบอกนี่แม่ชีเจิ้นเอ้านี่แม่ชีเจิ้นเหรอ
โอ้ย
เออ
ตกใจ
บริการแม่ชีเจิ้นด้วย
โอ้ยโบกเลยโบกงี้เลยใช่ไหม
พก M16 เลยเหรอ
ครับเพราะที่สปป.ลาวไม่มีฮะมีแต่
<laughs>
M18
ข้ามด่านมาเลย M18 ก็รอบนี้ก็มากันอีกครั้งหนึ่งพี่ศรีก็มาด้วยแหละเหมือนเดิม
มา
ใช่เหมือนเดิมขาด
ต้องมา
ทุกคนลาวรู้จักพี่ศรีเป็นอย่างดีนะ
ไม่ได้พี่ชูษี รู้จักพี่ศรีเยอะ
ดังอ่ะ
ถามว่าอยากมาไหมไม่ได้อยากมา
โอ้
ทำไมครับพี่
เพราะว่าการเดินทางมันใช้เวลาตั้งแต่49
ยพี่
ปีที่เคยเดินทางอยู่ในรถเนี่ยแต่คราวนี้ทำไมเราต้องมา
อ่า อืม
การขัดใจนี่มันทุกข์ทรมานมาก
อืม
โอ้พี่ศรีอายุไม่น้อยแล้วนะครับ
ขัดใจมาด้ว่ยความขัดใจ
ใช
นั่งรถก็เหนื่อยพี่ศรีอ่ะ
ไม่อยากมาแต่ต้องมา
แต่ต้องมาด้วยอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ส่วนสำคัญ
การฝึก
ยังไงพี่
เราก็ต้องออกมาเพื่อประโยชน์คนอื่น
ใช่ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ด้วยหลวงตา
ถูกไหม ถู กเนี่ย
ไม่หลวงตาไม่หยิบพี่มาหรอก
ใช่
ยังไงอ่ะโลโก้วัดก็มีพี่ศรีตอนนี้
ใช
มันก็ธรรม่ดาแหละแล้วแต่ใครจะมุมมองเนาะใครจะ
ผมจะบอกให้ ใช่ใช่
ใช่ใช่
คิดยังไงแต่ในความรู้สึกพี่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดหลายคนว่าหลายรูป ทำไมหลวงตาต้องเอาพี่ศรีมา
อ่า
เพราะ พี่หลวงตาไปไหนพี่ศรีต้องไปกับหลวงตาด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงเราอยากไปไหมเราไม่อยากไปเราเมื่อยเราปวดเราท้อนี่แหละกิเลส
ใช่
เพราะว่าพี่ศรีนี่นะเหมือนเป็นบัตรผ่านประตูเลยนะผมจะบอกให้นะ
ใช่ใช่ครับ
ใครเห็นก็รู้จักตม.นี่ไหว้ทุกคน อยากขอถ่ายรูปด้วย
ตอมอเห็นหน้าสีปั๊บโอ้โหยืนนานเลยคนนี้
คุย
ล้อเล่นล้อเล่น
เนี่ยกับพี่ศรี
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวพี่ไปซื้อของให้ให้
โอเคโอเคพี่
โอเค
เน
โอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ศรีขอบคุณ
สาธุเดี๋ยวไป
สวัสดี
ครับ
เจอกันข้างในนะ
ขอบคุณมากพี่ศรีขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับโอเค คืนนี้เดี๋ยวแคมปิ้งกับสัมภาษณ์พี่ศรีหน่อยดีกว่านะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้ตั้งแคมป์เราเอา
จั ดพี่ศรีหน่อย
เต็นท์มา
เอาเต็นท์มาหมดเลย
แต่ว่าอาจจะแวะซื้อ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะนอนนะถุงนอน
เมื่อคืนหนาว
อากาศโอ้โหหนาวเมื่อคืน
โอ้หนาว
เมื่อคืนเรานอนที่
ป่ามะม่วง
บ้าน ป่ามะม่วงครูบาชาย
โรงปั้นพระอุดรใช่โรงปั้นพระอุดร
โอ้โหอากาศนึกว่าอยู่บนภูนอนไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่ทำไมเรานอนได้เรามีถุงนอนเนาะอาจารย์เจฟเนาะ
ใช่
ถุงนอนช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะ ผมถุงนอนถุงเดียวอยู่เลย นะ
ก็นี่แหละเดี๋ยวผมจะไปซื้อไปหาซื้อที่
ซื้อที่นี่เหรอ สปเลยนะ
เวียงจันทร์นี่แหละใช่ใช่
ถุงนอนถุงนอน
โอ้โหถุงนอน แหมอาจารย์ออกนอกเขตก็พูดซะนะ
ป กติไม่ใช้ถุงนอน
ใครพูดใครพูด
ใครเฮ้ยออกสื่อเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาคืนไว้เอาอาจารย์แม่งแสบอ่ะอาจารย์เจฟแม่งแสบอ่ะ
จ่าเจี๊ยบ ไม่มีหรอกแหม
ไอ้แกล้งรับหลังอะโอเค
คนเราอ่ะมันไปอยู่มุมไหนอ่ะถ้ามันทำชั่วมันก็ชั่วอาจารย์
โอ้ย
ไม่ใช่ว่าเฮ้ย
คดีพลิกเลยนะ
บอกว่าจะข้ามมาสปป.ลาวก็ไม่ผิดศีลแล้วดิอะไรไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
หัวหมอสุดๆหัวหมอสุดๆนี่เราคุยเรื่องอะไรครับเนี่ยอันนี้รอรถตู้อีกคันหนึ่ง
อ่านคอมเมนต์หน่อย
พี่ชูษีบอกหวยตรงมาก
เฮ้ยพี่ศรีถูกหวยกี่ใบ20
หลวงตาวันนั้นน่ะที่ผมขึ้นหัวข้อว่าใครชอบซื้อหวยต้องฟังกลับไปดูเลย
บอกตรงๆเลย
บอกตรงๆเลย5อะไรนะ
51
ใช่ไหม
หลวงตาแค่เปรียบเปรยพูดถึงว่า
กฐิน
เอาแต่มันก็ถูกตลอดต่อไปผมอยากแนะนำผู้ที่เข้ามารับชมถ้าวันไหนที่หลวงตาพูดเรื่องหวยเนี่ย ถ้าใครชอบซื้อต้องตั้งใจฟัง
เปิดหูเลยนะ
ต้องตั้งใจฟังอันนี้สำหรับเฉพาะผู้ที่ชอบซื้อ
ไม่ได้การันตีการถูก
ไม่ได้การันตีการถูกนะครับ
แต่มันถูกเฉยๆแต่รอ่บนี้พี่ศรีถูกไป20ใบนะครับ
ใช ใช่พี่ศรีจัดหนักใช่
51 นะจัดหนักจัดเต็ม
เพราะว่าพี่ศรีเนี่ยจำได้เสมอเวลาหลวงตาเทศแล้วมีเทศเรื่องหวยเนี่ยท่านจะเตรียมเลยนะ
ใช่ แล้วหลวงตาก็มาพูดเหมือนเชิงเล่นนะเมื่อวานว่า
ใช่
จริงๆก็ไม่รู้จะบอกไงก็เลยไปลงที่กองกฐินกองละ51
ใช่
บาท
เอางี้ที่พูดมาผมไม่ได้สนับสนุนการไปซื้อหวยนะแต่ถ้าใครอยากซื้อซื้อไม่ได้ว่า
ใช่ ใครชอบความตื่นเต้น
ใช่
ชอบลุ้นก็ซื้อ
ใครชอบซื้อซื้อใช่
แล้วแต่โชค
เขาถามว่าพักที่ไหนครับวันนี้
บ้านแม่ชีคำลิศครับบ้านแม่ชีคำลิศก็คือบ้านของ
บ้านแม่ชีคำลิศ
แม่พรพระคูณ
แล้วก็เราเนี่ยก็คือแบ่งเป็น2ที่แล้วก็บ้านสวนเนี่ยจะเป็นฝั่งพระและฆราวาสผู้ชายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ผู้หญิงก็คือไปบ้านแม่ชีคำลิศ
บ้านแม่ชีคำลิศก็เป็นบ้านที่ มีสระว่ายน้ำเล็กๆมีอะไรใหญ่ๆหน่อยนะครับ
มีสระว่ายน้ำ บ้านหลังใหญ่อ่ะ
บ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่เหมือนโรงแรมเลยอ่ะบ้านอ่ะ
ใช่
ใช่นะครับ
พื้นที่ใหญ่ นะครับ ก็เปรียบเทียบได้กับว่าธุรกิจของบ้านแม่ชีคำลิศนี่เหมือนกับ CP ประเทศไทยแหละอย่างที่เราเคยนำเสนอไปพวกก๊อกก๊อกมาพวก
ใช่ครับ
รถ เดลิเวอรี่อะไรพวกนี้นะเยอะแยะไปหมด
ก็เจ้าของศูนย์ BM Hyundai แล้ว
เจ้าของ BM Series 7 ก็มาจาก
รู้สึกว่าจะประมาณ5แบรนด์นะผมจำได้แค่2แบรนด์ Hyundai กับ BM ใช่ครับ
รถใช่ไหมครับ
ถ้าจำไม่ผิด
ที่มาที่ไปของซีรีส์7ก็มาจากโชว์รูมนี้แหละ
ใช่ ใช่ใช่มาจากโชว์รูมนี้แล้วก็
<laughs> ที่มาที่ไป
ห้างด้วยธุรกิจห้างด้วยหลายหลายอย่างครับ
ห้างด้วย แทบจะครบวงจรนะครับอุปโภคบริโภคแทบจะครบวงจร
ครบวงจร ใช่ใช่ใช่ครับผม็
ก ถือว่าเราได้รับความ อนุเคราะห์จากครอบครัวนี้
ใช่ครับ
ทุกครั้งที่มาเยือนสปป.ลาวทุกครั้งนะต้องบอกว่าทุกครั้ง
ใช่ครับ
และอีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวพี่เจสันพี่จอนสัน
พี่จอห์นสัน
ที่ให้อาจารย์เจฟเปิดประทุนถ่ายรถ BM X6
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะ ก็จะได้รับความอนุเคราะห์จาก2ครอบครัวนี้เสมอนะครับแต่ครั้งนี้เราไม่ได้มาในนามของ2ครอบครัวนี้เป็นหลัก
ใช่ครับ
ได้รับกิจนิมนต์พิเศษจาก โยมท่านหนึ่งแหละ
โยมท่านหนึ่งใช่ใช่ใช่ครับ
ที่เป็นผู้หญิงถ้าวันนั้นใครจำภาพได้คือมานิมนต์ตอนเช้า
ใช่ครับ
หลวงตาเทศเช้านะ ค่าตัวเท่าไหร่ก็สู้อ้าว
ใช่ครับผม
ประมาณนี้
แล้วก็บ้านของพี่ที่เป็นเจ้าของโรลส์รอย
ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือขากลับมีโยมอีกคนหนึ่งที่ขับรถสลอยมาเราก็เพิ่งเคยเจอครั้งนี้แล้ว
ใช่ โอ้จริงๆพระอาจารย์พงศวรรค์บอก นะหลวงตาว่าจะเอาโรลส์รอยมารับ5 คัน5 สีอย่างนั้นโอ้โห
โหเป็นแก๊งเรนเจอร์เลยนะ
ใช่
<laughs> เป็นแก๊งเรนเจอร์เลยนะโอ้
โอ้โหเราก็เตรียมชาร์จแบตเลยนะ
กระบวนการเรนเจอร์เลย
ใช่เตรียมชาร์จแบตให้เต็มเลยนะ
กล้องนี่พร้อมเลยอ่ะ
เออ
ก็ถ้า มีบุญนะพี่นะเราถ้ามีวาสนานะเพราะยังไงเราได้ถ่ายเราต้องถ่ายทำนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ก็อย่างที่ผมบอกว่าโรลส์รอยคันหนึ่ง
โอ้โห
ใช้กระทิง8 ตัวเอาจะได้รู้ได้
ในการทำเบาะนะ
ในการทำเบาะหนัง
สุดยอดนะ
ใช่ครับแล้วก็มีพิเศษกว่านั้นอีกแหละเยอะแยะแหละ
ก็เราถามหลวงตาความรู้สึกที่นั่งคือ เหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยการสะดุดการกระแทกเหมือนนั่งอยู่บน
ก็น่าจะเป็นรถที่ช่วงล่างดีดีที่สุดในโลกแล้วล่ะมั้ง ในระบบช่วงล่างของความนุ่มนวลนะ
แต่อย่างว่าเนาะรถราคา 70 ล้านนะพี่
เออ ใช่ครับ ถูกถูกครับ
จะเบากว่านี้คงไม่ได้แล้วแหละ
แล้วก็โลโก้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยไม่ว่ารถจะเอียงซ้ายเอียงขวาโลโก้จะยังคงอยู่
ใช่จริงเหรอ
จาก90 องศาเดิม
โอ้สุดยอดนะอันนี้ผมไม่มีความรู้ แต่หลวงตาบอกว่าถ้านิ่มกว่านี้ก็ต้องยานอวกาศแล้วแหละ
ยานอวกาศมันไม่ได้สัมผัสพื้นแล้ว
<laughs> ก็ใช่หลวงตาบอกว่าโอ้ถ้ามันนิ่มกว่านี้ก็ต้องนั่งยานอวกาศแล้วแหละ
เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะไปอัปเดตกิจนิมนต์ล่าสุดที่ ช้างเอราวัณมาให้ฟัง
อาจจะมี
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เล่าแล้วก็ช่วงวันนั้นน่ะพอตกตอนเย็นใช่ไหมหลวงตาสนทนาทำเสร็จ
ครับผม
เราก็เดินทางกลับกันกลางคืนเลยนะ
อ๋อใช่ใช่
โอ้โหนะ
ดูเดือดนะคืนนั้น
วิ่งกันโอ้โห
ตั้งแต่
นะ
4-5 ทุ่มนะ
4-5 ทุ่ม
วิ่งมาขอนแก่น
วิ่งมาขอนแก่นกันตอนกลางคืน
โอ้โห มีความตื่นเต้นนะคืนนั้นน่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนั้น
ขับกันสนุกโอ้โห
ถนนโล่งนะฝั่งเรานะ
ถ้าเร็วกว่านี้ก็จะหลวดแล้วแหละผมก็บอก
ใช่ <laughs>
<laughs> ไม่ได้นุ่มนะรถอะ
ขอบอกนะครับว่าการเดินทางของเราในทริปนี้ช่วงปีใหม่เนี่ยคือเป็นการเดินทางสวนของคนที่เดินทางกลับบ้านพอดี
เขากลับเรามา
เขากลับเรามา
เขามาเรากลับ
เขามาเรากลับซึ่งทำให้ถนนฝั่งเรานี่ค่อนข้างโล่ง
โล่งโล่งครับ
นะครับแล้วก็เราก็เห็นใจนะครับสำหรับช่วงเทศกาลทุกๆครั้งเราเห็นถึงรถเยอะ
โหพี่ตอนขับสวนเนาะ
กันแล้วก็
ยาวเป็นกิโลอะ
ใช่เวลาเข้าปั๊มน้ำมันเราก็เห็นว่าจอดเยอะเนี่ย
แออัดมากครับ
เราเข้าใจนะตรงนี้
โอเคครับ
โอเค เอางั้นเดี๋ยวลากันไปก่อนเดี๋ยวอยากจะเล่าถึงเรื่องเทศกาลแล้วก็ปีใหม่ให้ฟังด้วย
รวมถึงงานที่เมืองโบราณทั้งหมด
ใช่แล้วก็เมืองโบราณทั้งหมดมันเป็นช่วงปีใหม่
เรามา wrap up กันอีกทีหนึ่ง โอเครถตู้ขึ้นแล้ว
ทำไมคนถึงกลับบ้านกันเยอะช่วงเทศกาลปีใหม่และทำไมรถถึงติดขนาดนั้น
ใช่
มันเป็นเพราะเหตุอันใด
เดี๋ยวมาติดตามกันได้
ใช่
ในตอนต่อไปสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ